ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
สสเดชอิศขาวทองนำสสและผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ ให้กำลังใจนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคยืนยันไม่ไปไหนหลังมีกระแสข่าวสสหลายคนเตรียมย้ายค่าย เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน นายเดชอิศขาวทองสสสงขลาและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งดูแลภาคใต้ได้นำคณะสสอาทินายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและรองเลขาธิการพรรคนายชินยวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสจังหวัดตรังนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์สสจังหวัดพัทลุงรวมถึงบรรดาว่าที่ผู้สมัครสสของพรรค ร่วมกันมอบแจกันดอกไม้เพื่อให้กำลังใจนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ภายหลังที่มีกระแสข่าวว่าสสพรรคประชาธิปัตย์บางคนเตรียมย้ายค่ายไปอยู่กับพรรคอื่นสสเดชอิศขาวทองยืนยันว่าผู้สมัครของสสพรรคประชาธิปัตย์ยังพร้อมที่จะต่อสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของพี่น้องในภาคใต้ในการที่จะพัฒนาภาคใต้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ตามดูผู้แทนสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ข่าวเช้า เล่าเรื่องเมืองใต้ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาผลิตรายการโดยกลุ่มสื่อทางไทย ชี้ทิศเสริมทางสร้างไทย เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่ชุมชน ติดต่อโฆษณา สนับสนุนรายการโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง